สวัสดีค่ะ มื้อนี้ตอนเช้าบ่าวนุเพิ่นมาถางหม่องไว้เฟืองค่ะ อันนี้จะเป็นเฟืองเก่าจากปีที่แล้วค่ะ ที่พวกเราอัดไว้เนาะค่ะ อันนี้งัวเพิ่นยังกินบ่เบิด มื้อนี้พวกเราจะไปขนเอาเฟืองไอ้ที่รถสีข้าวเพิ่นสีไว้อยู่นาพู้นล่ะค่ะ ขนมาไว้นี่ จะบ่อัดเฟืองเลยค่ะ ปีนี้ก็คือจะไปขนมาแบบนั้นเลยเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปขนเฟืองนำกันจ้า อันนี้เดี๋ยวบ่าวนุเพิ่นจะจัดใหม่ค่ะพี่น้องนี่ เพราะว่างัวบ่ค่อยกินแล้วเนาะค่ะ เฟืองอันนี้ ก็จะเอาเฟืองใหม่มาให้เพิ่นกินแล้ว พี่น้องเห็นต้นมันบ่คะนี่ ต้นมันลำใหญ่ใหญ่มึงเนี่ย
มันยักษ์
เป็นหยังคือใหญ่คักแท้ อันมาเกิดขึ้นเองเนี่ยค่ะพี่น้อง เราบ่ได้ปลูกไว้เด้อนี่ แต่สมัยแต่กี้แม่ย่าเพิ่นปลูกมันไว้หม่องนี้ค่ะเนาะ เป็นไร่มันแม่นบ่หม่องนี้บ่าวนุ
เออ แต่ก่อนเป็นไร่มันบ่ได้หม่อง
เออ แล้วที่นี่ <laughs> มันมาเกิดขึ้นเองหลายปีเลยเด้อค่ะพี่น้อง เกิดขึ้นทุกปีเลยเนี่ย
อ๋อมัน 10 ปี 20 ปีแล้วมันเนี่ยค่อยแต่ค่อยน้อย ถึงว่าค่อยเหยื่อ
<laughs>
ค่อยเหยื่อคือมสองมสามเนี่ยบ่เซาปลูกอยู่มัน
เนี่ย เออ บ่ทันได้ขุดเบิ่งเลยค่ะว่ามีหัวหรือบ่มีเนาะ พี่น้องมาเบิ่งเด้อว่ามีหัวบ่
เลย หัวมัน นี่อันนี้ดิหัวมันตัวนี้ดินี่ดิ
มีบ่บ่าวนุ ป๊าดหัวมันพี่น้อง
นี่ดิหัวมัน
หัวมันใหญ่ตัวนี้
นี่เผากินก็ได้อันนี้เอาไปเผาก็ได้นี่
<laughs> ปาดที่โน บ่แม่นแก่แล้วบ่หัวมันก็ได้
ละเบิ่งไหม บ่มันปีนี้เสือเบิ่งไหม มันแตกไปเลยนะละแตกไปละ
มึง ปาดที่โธ หัวใหญ่เด้เนาะนี่เนาะ
ละไงแตกไปละละ
ต้องหากระจกมา
ละ
ก้นเอา เอาอยู่บ่
ละหัว
บ่เอาดอกเนาะ เอาไว้นี่แหละ
ละแตกลงไปละ
หัวใหญ่แล้วเอาไว้เพิ่นเกิดขึ้นใหม่
ลงไปพื้น
ปีหน้าคงมาเอาเพิ่น ค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปนาจ้ะพี่น้อง ไปขนเอาเฟืองเด้อ ไป เดี๋ยวไปนำกันเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาขนเฟืองไปนำกันเด้อค่ะ หอมเฟืองพี่น้อง
เฟืองข้าวเจ้าอ่อนห้อง
เฟืองข้าวเจ้าหอมหอมมัน
ขึ้นไปแล้ว เอาเหยียบนี่ เหยียบไป เหยียบไป เหยียบมาเลย เออ ตัวหันดึงขึ้นไป เอาขึ้นไปก่อนนี่ มองขึ้นไปเห็นผู้ ย่ำใส่ข้างใส่แอวหั่นล่ะ ย่ำใส่รถ ไป เหยียบลง เหยียบสูง สูง ข้างไม้ข้างเตย ตั้งไม้ตรงๆ หั่น โอ้
พอแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวจะพากลับสวนละค่ะ เฮาจะต้องขึ้นนั่งอยู่เทิงเฟืองพู้นเด้อค่ะพี่น้อง ไปบาดมากลับสวนเอาเฟืองไปเก็บกันค่ะ แม่ย่าเพิ่นปลูกผักค่ะพี่น้อง หลังจากนาเกี่ยวข้าวแล้วล่ะเนาะ บัดนี้ ดินหม่องนี้ค่ะ จะมีน้ำลงมาเนาะ จะเป็นบ้านพ่อปู่อยู่หั่นเนาะ เพิ่นต่อน้ำลงมา เพิ่นจะปลูกผักค่ะพี่น้อง อันนี้เทิงปลูกหญ้าไว้ให้งัว แล้วก็ปลูกผักค่ะ ผักที่ปลูกนี่ก็เป็นพวกผักหอมแหละค่ะพี่น้อง พืชผักสวนครัวนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงสวนกันแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้จะเอาเฟืองเก็บไว้แล้วเนาะ ที่นี่บ่าวนุเพิ่นก็ขุดหาทางเข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ย่านซนกอยางน้อยนะแม่ <laughs> ห่างกันพอดีบ่เนาะบาดนี้กับรถไถนา
เอา ฟางพวกนี้ไว้นี้ก่อน เดี๋ยว เอาขึ้นไปแล้วจัง เอามาฮองพื้นก่อนแม่ครับ แล้วจังเอาขึ้นเนาะ อย่าไปเอามามือ เอา